สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด เต็นท์รถ Perfectcar ที่นำแล้วก็คัดสรรรถดีๆ รถที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์จะมารีวิวในส่วนของตัวกระบะนะคะ เป็นกระบะ Smart Cab ของค่าย Toyota Revo นั่นเองนะคะ รถเป็นปี สองพันยี่สิบ เลยสำหรับคันนี้ ตัวนี้เป็นกระบะยกสูงนะคะ ราคาถูกมากค่ะ อยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่หากระบะไว้ใช้งานอยู่เนี่ย เบียร์แนะนำเลยคันนี้นี่สวยมากๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นหลอดซีนอนนะคะ ตัวนี้แบบฮาโลเจนนะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกมาให้ครอบในส่วนของตัวคิ้วโครเมียมมาให้ แล้วก็พร้อมด้วยคิ้วสีดำ piano black ให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นค่ะสำหรับรุ่นนี้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัวนี้เป็น piano black นะแล้วก็ตัดกับตัวโครเมียมให้ด้วยพร้อมด้วยโลโก้ Toyota ค่ะ สภาพโดยรวมของตัวนี้ออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็ดุดันมากๆเลยสำหรับโฉม Revo โฉมนี้ค่ะ เรามาไล่ดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ตัวระบบช่วงล่างหน้าดิสหลังดัมนะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็แม็กแท้มาจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเบสเช็คให้ว่าแม็กเป็นขอบเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับตัวล้อแม็กของเขา ระบบช่วงล่างตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ใส่ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี พร้อมด้วยระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ กระจกมองข้างตัวนี้เป็นสีโครเมียมค่ะ แล้วก็ตัดสีดำมาให้ด้านล่างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสำหรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างของเขาค่ะ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียม แล้วก็มีตัวกันรอยจาก Toyota มาให้ด้วย พร้อมด้วยในส่วนของตัวระบบป้องกันการโจรกรรม ที ดี เอส ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็บันไดข้างของเขาออกแบบมาให้เป็นสีดำก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูขึ้นลงง่ายนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวนี้นะคะ กระบะ liner ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานนะคะสำหรับใครได้ไปก็เอาไปบรรทุกได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปติดเสริมเพิ่มเติมอะไร ตัวนี้เป็น Prerunner นะคะ เป็นกระบะยกสูงด้านท้ายไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างใหญ่ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะสำหรับตัวไฟท้ายของเขามีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ แล้วก็พร้อมด้วยในส่วนของตัวมือเปิดประตูท้ายเนี่ยก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกค่ะ กันชนท้ายออกแบบมาเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควร ขึ้นลงได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สะดวกค่ะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะว่าห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะให้ออปชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของคันนี้กันบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารของเขาเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ผู้โดยสารตอนหลังนี่ก็ยังสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้แคบนะสำหรับตัว Smart Cab ของ Toyota ค่ะ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้มากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวแผงคอนโซลค่ะ แผงคอนโซลก็เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมค่ะสำหรับตัวนี้ทำให้ตัวคอนโซลของเขาเนี่ยดูแล้วมันมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวแผงประตูก็ตัดโครเมียมมาให้ด้วยค่ะ ออกแบบมาได้สวยงามค่ะ แล้วก็ในในส่วนของตัวแผงคอนโซลของเขาเนี่ยมีช่อง cool box มาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะแช่เครื่องดื่มก็สามารถทำได้เลยนะคะ มันจะมีตัวทำความร้อนเอ้ยความเย็นจากแอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอวิทยุตัวนี้รองรับในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อในส่วนของตัว ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็ Bluetooth ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้รองรับในส่วนของตัวระบบ T-Connect จาก Toyota ระบบสั่งงานด้วยเสียงจากเขานั่นเองนะคะ ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดสปอร์ตให้สามารถ shift เกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่ม Eco Mode สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความประหยัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Power Mode สำหรับเร่งแซงใครที่ชอบความเร็วความแรงก็ใช้ Power Mode ได้นะคะ เบรกมือยังให้มาเป็นเดิมๆอยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้ส่วนพวงมาลัยของเขานี่ออกแบบมาให้เป็นสีก้าน ตัดกับโครเมียมด้านล่างมาให้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังค่ะ ด้านซ้ายเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากตรงพวงมาลัย แล้วก็มีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกด้วย ด้านขวาก็จะเป็นกดดูรอบวัดหน้าจอต่างๆนะคะ ตรงหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แสดงผลแบบ ที เอฟ ที นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยมากๆเลย เลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถเป็นปี สองพันยี่สิบ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยังน้อยมากๆ แล้วก็สภาพรถนี่ใหม่มากสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนี่คุ้มค่ากับคุ้มราคาที่ต้องจ่ายแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกของเขาเนี่ยขึ้นลงแบบออโต้นะคะ จะจะเป็นสัมผัสเดียวเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะ กระจกมองข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้าเช่นกันค่ะ สภาพโดยรวมของคันนี้บอกได้เลยว่าใหม่มากภายในห้องโดยสารไม่แพ้ภายนอกตัวรถเลยนะ ตัวกระจกมองหลังตัดลดแสงให้มาเป็นแบบแมนนวลนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มไฟต่างๆ ยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ไม่มีตัวไหนที่ชำรุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ม่านบังแดดทุกอย่างยังอยู่ครบแล้วก็สมบูรณ์แบบมาก ใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมาก ช่องเก็บของให้มาค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็เก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ค่ะสำหรับคันนี้ โอเค สภาพโดยรวมเบียร์สำรวจแล้วว่าคันนี้ firm ให้ว่าสวยมากร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ ถ้ามีรอยไม่หักเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องของตัว Toyota Revo นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นตัว E นะคะ เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันก่อนเลย ตัวนี้ฝาครอบห้องเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะสำหรับตัวนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้ม แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจแล้วก็มอกยังสมบูรณ์แบบทุกจุดค่ะ รวมไปถึงในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านในไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนขยับนะคะ เหลี่ยมน็อตยังไม่ลบนะ คานหน้ายังเป็นคานเดิมทุกจุดนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างหลักยังเดิมๆมาจากโรงงาน ฉนวนกันความร้อนด้านบนนะคะ ไม่มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดรวมไปถึงในส่วนของตัวเม็ดอาร์คด้านบนก็ยังสมบูรณ์แบบทุกจุดค่ะ รับรองได้เลยว่าตัวรถไม่มีในเรื่องของตัวอุบัติเหตุแน่นอน เพราะว่าที่ที่ Perfectcar ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ กับกอไม้เราไม่ทำเราไม่เอามาขายนะคะ เรารับประกันในส่วนของตัวอ่าการชนหนักมานะ เรามีใบสคบคุ้มครองให้กับลูกค้า แล้วก็ใบ warranty วันรับรถด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ราคาแล้วก็โปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ ว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวเบียร์พาไปดูค่ะ โอเคค่ะ เรามาสรุปราคาของตัว Toyota Revo คันนี้กันบ้างนะคะ ย้ำให้อีกรอบหนึ่งรถเป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ E Toyota Revo ราคาอยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่น top up จากเรานะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์ค่ะ คุณจองเข้ามาเท่าไหร่เราลดคืนคุณไปเลย สิบ เท่านะคะสำหรับวันนี้เราเปิดจองถึง สามพัน บาท คุณรับส่วนลด สามหมื่น บาทจาก Perfectcar ของเราทันทีค่ะ โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อย บาทฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆเลย รวมไปถึงในส่วนของรับประกันให้สูงสุดอีก หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเราก็มีให้เช่นกัน หนึ่ง ปี หมื่น กิโลเมตรสำหรับการรับประกันจาก Perfectcar ค่ะ และที่สำคัญค่ะ วันรับรถเรามีในส่วนของตัวบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาดูรถ เดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท ร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างนะคะ ใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์ได้ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่พร้อมรถสวยๆ อีกเช่นเคยที่ Perfectcar ค่ะ สวัสดีค่ะ